ทำแล้วไม่สบายใจแล้วเดือดร้อนไปถึงสามเณรเณรน้อยและพ่อแม่ผู้ปกครองเขาลุงตุงนางเยอะแยะมากมายเพราะพระรูปหนึ่งเป็นระดับพระประหลัดนะฮะ ตุ๋ยเด็กคุณผู้ชมคือล่วงละเมิดทางเพศทำอนาจารกับเณร เป็น10คนเลยแล้วลองดูภาพจากกล้องที่ตำรวจบุกเข้าไปจับพระรูปนี้ถึงในวัดนะฮะ
เปิดแล้ว จะได้เรียบร้อยครับ อันนี้พอดีที่ตื่น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ว่าไงบ้าง
มีหมายค้นนะคะของศาลจังหวัดนครสวรรค์ที่388/2567ค่ะลงวันที่30 กรกฎาคม 2567เรื่องศาลเห็นมีเหตุสมควรให้ค้นสถานที่กุฏิ
เอ้ยลงมายืนตรงข้างล่างนะลงมา
อาตมาก็ต้องขอบอก
ลงมาอีก ลงมาอีก
ข
ลงมานี่
อนุญาตครับก็คือว่า ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอาตมาก็ต้องขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายปกตินะ ว่าอาตมาเองก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำตาม
อันนี้ให้ผมทำตามกฎหมายก่อน
ครับ
สิทธิ์ตามกฎหมายให้อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับสิทธิ์ตามหมายให้อยู่แล้วแต่เราไปตามหมายค้นก่อนนะครับ
ครับ
นำตรวจค้นเดี๋ยวมีพยานไม่มีปัญหาเดี๋ยวนำตรวจค้นเดี๋ยว
แล้วดูข้างหลังนะเก๋คุณผู้ชมมีเด็กหนุ่มวัยรุ่นเลยอายุ10กว่าเท่านั้นเองอยู่ในกุฏิด้วยเราไม่ว่ากันเพราะว่าอาจจะเป็นลูกศิษย์วัดมาช่วยงานแต่ชุดสืบของนครบาลบอกว่าตอนที่ท่านก่อเหตุเนี่ยนะ ท่านก่อเหตุที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพตั้งแต่ประมาณ 4-5 ปีมาแล้วแล้วก็มาจำวัดอยู่ที่นครสวรรค์ชุดสืบก็ตามมาจนถึงนครสวรรค์พร้อมกับหมายจับจากศาล แล้วก็บอกพระรูปนี้บอกสึกเถอะเอาลองฟังดูนะฮะ
ใช่ไหมครับ
รีบครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงนี้เดี๋ยว รีบทำก่อน
ก็เดี๋ยวจะต้อง หลังจากตรวจค้นเสร็จอธิบายก่อนว่าต้องไปสึกนะครับโดนหมายจับ อันนี้คือศาลออกมาแล้วต้องรับสภาพนะครับก็คือข้อเท็จจริงก็ว่ากันพยานหลักฐานก็ว่ากันนะครับเราทำตามข้อเท็จจริงทำตามพยานหลักฐานแล้วก็คืออันนี้เดี๋ยวจะพา พอค้นเสร็จนะอธิบายก่อนจะได้เข้าใจนะครับว่า
ผู้ชายเชิญเลยไม่เกี่ยวออกมาเลยครับเขาไม่
อันนี้ชอนครับ
ก็คุณขอ กรรมการวัดอ่ะ มานี่เลยเอา
ชอนไปอยู่กับป้าไผ่แล้วนะชอนป้าชอนไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอยู่กับป้าไผ่
เดี๋ยวทำตามนี่เลยครับเดี๋ยว
รีบครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงนี้เดี๋ยว รีบทำก่อน
ยังไงดีมันเสียสิทธิ์ความเป็นพระและอย่างเรื่องนี้ผมบอกตรงคือว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วมีการกลั่นแกล้งผมก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรเรื่องอะไรเนี่ย
ฟังผมก่อน ตอนเนี้ย
ก็ท่านก็อธิบายว่าโดนกลั่นแกล้งนะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมีเด็กชายอายุ 11 ขวบ 10 ขวบบ้างเคยถูกท่านล่วงละเมิดที่วัดในกรุงเทพ แล้วค้นในกุฏิเจอพวกเก้าอี้เกมเมอร์เครื่องเล่นเกมคือคาดว่าน่าจะ เอาไว้ใช้สำหรับชวนเณร
ล่อลวงใช่ไหม
เข้ามาเล่นเกมแล้วก็ล่วงละเมิด
คือเอาจริงๆผู้บังคับการปคมท่านบอกเลยนะท่านมีหลักฐานหมดปี 2559 ถึง 2561 มีเหยื่อไม่ต่ำกว่า 5 รายเป็นเยาวชนด้วยแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเหยื่อที่ถูกล่วงละเมิดซึ่งเป็นเณรด้วยนะ 10 ปี โดนมากว่า100 ครั้ง พยายามจะแจ้งผู้ปกครองไม่มีใครเชื่อเพราะว่าเหมือนกับภาพลักษณ์ท่านดี งานนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ไม่ยอมเพราะรวบรวมหลักฐานมาหมดแล้วแม้ว่าเอาจริงๆคนในพื้นที่นครสวรรค์นี่เข้าใจได้คือเหตุเกิดกรุงเทพท่านย้ายไปนครสวรรค์หลักฐานอาจจะยังไม่ปรากฏหรืออันนี้ไม่มั่นใจแต่จะมีชาวบ้านหรือแม้กระทั่งนะคะกลุ่มของอย่างไวยาวัจกรเนี่ยบอกเลยว่า เอาจริงๆเหมือนท่านถูกกลั่นแกล้งมากกว่าเพราะชาวบ้านเหล่าแถวเนี้ยรักหลวงพี่กันหมดไม่เชื่อว่าท่านจะทำแบบนั้นฟังเสียงคุณประสบสินค่ะ
เราอยู่แถวเนี้ยเราเชื่อไหมว่าหลวงพี่เขามีพฤติกรรมแบบเนี้ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เคยเห็น เนี่ยลงได้ไงเนี่ย จับคากุฏิวัดดังพระครูประหลัดย่ำยีเณรผมถามนะที่วัดมันมีเณรที่ไหนเนี่ย คุณลงข่าวนะลงข่าวนะให้มันตรงเนี่ยเขาจะด่านักข่าวนะเพราะอย่างนี้นะลงข่าวกันไม่ตรงเนี่ยเอ็นเอียงยังไงกันเนี่ยนะมันเอ็น อย่างนี้มันพวกเดียวกันหรือเปล่าผมถามนี่เนี่ยฮะคุณที่ลงข่าวเนี่ย
ที่ว่าได้เข้าไปกุฏิและที่ว่ามีการกล่าว
อีกคนนึงละกันเป็นชาวบ้านเลยที่อยู่ในชุมชนวัดพุทธเขายืนยันนะบอกว่าท่านเนี่ยเป็นพระปฏิบัติดีแล้วตั้งแต่วัดนี้หลังจากที่เจ้าอาวาสรูปเก่ามรณภาพในวัดเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกันเองข้างในวัดตลอดจนได้พระประหลัดรูปนี้มาคอยดูแลนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เชื่อเหมือนกัน
จากกรุงเทพนี่เขามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยชาวบ้านเชื่อไหม
ส่วนมากไม่มีใครเชื่อค่ะ มันมีสองพรรคสองพวกเขาคอยแหย่ยุแยงกัน ทำให้เขาเสียหายอ่ะขนาดพระยังไม่ทันจะสึกเลย ยังจะมาแย่งกุฏิกันแล้ว
สาเหตุชาวบ้านคิดว่าอย่างไงครับ
อันนี้เขาบอกเป็นคดีเก่าเราก็ไม่ทราบเขาเป็นมายังไงนะ
แล้วที่ว่ามีเด็กนอนในกุฏิ
นี่แหละ
เป็นเณร
เขาว่าเป็นเณรมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นเด็ก ที่เขาเอามาเลี้ยงที่เขามันไม่มีของจะกินมาอะไรมาขอพระอยู่พระก็เลี้ยง
ก็มีข้อมูลสองฝั่งแต่ตำรวจก็บอกหลักฐานก็ค่อนข้างชัดยังไงก็ต้องคุมตัวมาเพื่อ สอบปากคำแล้วก็สรุปสำนวนที่กรุงเทพ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรีโหลดเลย